งวด 19/11/68 นี้ตัวเลขกำลังชี้สัญญาณแรงมากครับ วันนี้ผมจะพาแยกทุกหลัก ทุกโซน ทุกตำแหน่ง ตั้งแต่หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย เพื่อให้คุณเห็นที่มาของเลขแบบโปรๆที่ช่องอื่นไม่เคยทำให้ดู และท้ายคลิปผมจะสรุปให้เป็นชุด 2 ตัว บวกชุด 3 ตัว แบบคัดชัดที่สุด ดูคลิปนี้คลิปเดียว คุณเข้าใจภาพรวมทั้งหมดทันที สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ทั้งแฟนประจำและแฟนใหม่ครับ คลิปนี้ผมมีแนวทางหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 เป็นเลขที่ได้จากการคำนวณตามสูตรบวกวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลัง ต้องย้ำให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ แนวทางนี้ไม่ใช่เลขล็อก ไม่มีสูตรไหนแม่น 100% เพราะหวยคือการสุ่ม สิ่งที่ผมให้คือแนวทางเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจเท่านั้น ถ้าเลขถูกใจก็ลองตามดูครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลย ขอให้เล่นอย่างมีสติ ไม่ทุ่มจนกระทบชีวิต และสนับสนุนเฉพาะสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้น สรุปสั้นๆครับ คือเลขนี้เป็นแนวทางจากสูตร ไม่ใช่เลขฟันธง ใช้ประกอบกับเลขที่ชอบ เล่นพอดีไม่เดือดร้อน ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูแนวทางงวดนี้กันเลยครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel นะครับ คลิปนี้นะครับลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 19 พฤศจิกายน 68 นะครับงวดที่แล้วก็จับจุดให้ไม่เข้าเนาะก็มีบางสูตรที่หลุดบางสูตรที่เข้านะครับ เรามาตามกันต่องวดนี้นะครับเริ่มที่ใบแรกนะครับ เป็นเด่น110หน่วยหรือเด่นบนทุกหลักนะครับ เลขเด่นเลขชน ดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับให้ดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีต เลือกขวามือนะครับ1 3 4 5 6 9นะครับ อันนี้เปอร์เซ็นต์มันเท่ากันนะครับเปอร์เซ็นต์การชนเท่ากัน เลขก็เลยกองกันนะครับ ก็นำไปใช้นะครับเป็นเลขเด่นบนทุกหลักนะครับดูอดีตด้านบนนะครับ สีแดงหลักร้อยนะครับเลข5สีชมพู เลข7นะครับหลัก10สีน้ำเงินเลข9นะครับหลักหน่วย และดูเลขที่ออก5 7 9อยู่ซ้ายมือคือเลขที่ออกในอดีตนะครับ ในอดีต110หน่วยจะมีอยู่3สีเท่านั้นนะครับพิจารณากันเองนะครับต่อไปเด่น110 มาต่อกับเด่น110นะครับเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับดูด้านล่างนะครับให้เลือกซ้ายมือนะครับ4ตัว5 4 9 7นะครับดูอดีตเป็นตัวอย่างด้านบนเลข5อยู่ซ้ายมือนะครับสีแดง เลขที่ออก5 7 9นะครับ พิจารณากันเองนะครับต่อไปร้อยหน่วย มาต่อกับเด่นร้อยหน่วยนะครับ เลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ เลือกขวามือเด้อ0 1 3 4 5 6 9นะครับอาจจะมาครบอีกก็ได้นะครับเพราะว่าดูอดีตด้านบนนะครับเลขสีน้ำเงินกับเลขสีแดงอยู่ขวามือหมดเลยนะครับ นี่9นี่5ออก5 7 9นี่7กับ8ออก8 7 7นี่1กับ6ออก6 5 1นี่7กับ1ออก1 8 7นะครับมาครบร้อยหน่วย4งวดติดเลยนะครับนี่นะครับ นี่ มาครบ4งวดติดเลยนะครับฉะนั้น7ตัวนี้เดาว่ามาครบนะครับหรือว่ามาอย่างน้อย1ตัวนะครับ ต่อไปเด่นหลักร้อยนะครับ มาต่อกับเด่นหลักร้อยนะครับเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ให้เลือก7ตัวขวามือ5 9 3 6 8 0 1นะครับ ดูอดีตเป็นตัวอย่างเลขสีแดงนะครับด้านบน เลข5นะครับ ออก5 7 9นะครับ พิจารณากันเองนะครับต่อไปหลัก10มาต่อกับหลัก10นะครับเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ให้เลือกขวามือ7ตัว0 8 9 4 5 7 3นะครับ ดูอดีตเป็นตัวอย่างเลขสีชมพูนะครับอยู่ขวามือเลข7ออก5 7 9นะครับ ต่อไปหลักหน่วย มาต่อกับหลักหน่วยนะครับ ดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับดูด้านล่างนะครับ ให้เลือก7ตัวขวามือ9 1 2 3 7 8 6นะครับ ดูอดีตเป็นตัวอย่างเลขสีน้ำเงินนะครับเลข9อยู่ขวามือนะครับเลขที่ออกซ้ายมือ5 7 9นะครับพิจารณากันเองนะครับต่อไป10หน่วย มาต่อกับ10หน่วยบนสูตรเดียวนะครับเด่น7ตัวนะครับปี67นะครับเลขเด่นดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับ5 7 9 0 2 3 4นะครับ งวดที่แล้วหลุดนะครับ งวดที่แล้วหลุด มันออก579นะครับ เลข5มันไปหลักร้อยนะครับ ต่อไป ใบที่2นะครับ 30,000 สูตร มาต่อกับ10หน่วยใบที่2นะครับ มีอยู่ 30,000 กว่าสูตรนะครับเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ด้านบนคืออดีตนะครับ ให้เลือก6ตัวขวามือ1 0 4 8 3 9นะครับ ยังไม่หลุดเด้อ ทางขวามือนะครับงวดที่แล้วก็เข้าเลข9นะครับออก579พิจารณากันเองนะครับ ต่อไปแต้มรวม3ตัว มาต่อกับแต้มรวม3ตัวบนนะครับแต้มเด่นแต้มชนดูขวามือนะครับในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ เลือกซ้ายมือนะครับสัก7ตัว2 7 0 5 9 1 4นะครับ ดูอดีตเลขสีแดงด้านบนนะครับเป็นตัวอย่างนะครับเลข1อยู่ตัวแรกเลยนะครับ ดูซ้ายมือเลขจะออก5 7 9 5บวก7ได้12นะครับ2บวก9ได้11นะครับแต้มรวมก็คือ1นะครับ ในงวดนี้วัดดวงไปเลยนะครับแต้มรวม3ตัวนะครับ2นะครับเลข2นะครับ เพราะว่าผมดูจากอดีตด้านบนมันอยู่ตัวแรกเลย3งวดติดนะครับ นี่ก็ออก8 8 7นะครับรวมกันก็ได้2นี่ก็ออก6 5 1รวมกันก็ได้2นะครับ ฉะนั้น วัดดวงงวดนี้นะครับแต้มรวมตัวเดียวนะครับแต้มรวม3ตัวนะครับ รวม3ตัวบนนะครับอะไรที่รวมได้2นะครับ พิจารณากันเองนะครับ ต่อไป110มาต่อกับแต้มรวม110นะครับแต้มเด่นแต้มชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ให้เลือกขวามือนะครับ0 3 2 8 1 7 6นะครับ เพราะว่าดูจากอดีตนะครับด้านบนเลข2นี่มันเริ่มจะมาขวามือนะครับฉะนั้นเดาว่า ในงวดนี้น่าจะอยู่ขวามือนะครับแต้มรวมนะครับ ก็พิจารณากันเองนะครับต่อไปแต้มรวม100หน่วย มาต่อกับแต้มรวม100หน่วยนะครับแต้มเด่นแต้มชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับให้เลือกขวามือ7ตัว2 3 5 1 7 9 0นะครับดูอดีตเป็นตัวอย่างนะครับด้านบนเลขสีแดงนะครับ100หน่วยก็คือ5กับ9นะครับมันออก5 7 9 5บวก9ก็ได้14นะครับแต้มรวมก็คือ4ต่อไปแต้มรวม10หน่วย มาต่อกับแต้มรวม10หน่วยนะครับแต้มเด่นแต้มชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับ ดูด้านล่างนะครับให้เลือก7ตัวขวามือนะครับ2 8 5 7 9 3 0นะครับ ดูอดีตเลขสีแดงด้านบนนะครับเลข6อยู่ขวามือนะครับงวดล่าสุด มันออก79นะครับ7บวก9ก็ได้16นะครับ อันนี้คือแต้มรวม2ตัวบน ต่อไปสรุป3ตัวตรง มาต่อกับสรุป3ตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงนะครับคนหมุนไม่ค่อยแม่นนะครับลาวพัฒนางวดนี้นะครับวันที่19พฤศจิกายน68นะครับ เลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ รวมทั้งหมด17ชุดนะครับได้แก่0 7 3 1 7 1 1 9 1 1 9 9 3 9 9 5 3 6 6 4 1 6 4 9 6 5 3 6 7 1 9 4 1 9 4 6 9 7 1 9 7 3 9 9 1 9 9 3 9 9 6นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ก็ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ ต่อไปสรุป2ตัวบนนะครับ มาต่อกับสรุป2ตัวบนนะครับลาวพัฒนางวดประจำวันที่19พฤศจิกายน68นะครับ2ตัวบน เลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับ ค่อนข้างเยอะอยู่ รวมทั้งหมด27ชุดนะครับได้แก่02 03 07 08 09 32 36 37 39 41 43 46 48 49 53 58 71 73 78 82 87 89 91 93 96 98 99นะครับ ใครดูไม่ทันแคปไม่ทันจดไม่ทันกดหยุดนะครับแตะที่ตรงหน้าจอนะครับแล้ววิดีโอมันจะหยุดนะครับเมื่อแตะซ้ำวิดีโอก็จะเล่นต่อนะครับหรือดูแถบด้านล่างแถบสีแดงวิ่งถึงตรงไหนก็แตะตรงนั้นนะครับเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ โอเคเนาะ โอเครู้เรื่อง ต่อไป10ล่างหรือหลักพัน มาต่อกันที่หลักพันนะครับ เลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ให้เลือกขวามือ7ตัว4 3 8 5 0 9 6นะครับ ดูอดีตเลขสีเหลืองเป็นตัวอย่างนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ เลข4อยู่ขวามือนะครับดูเลขที่ออกนะครับ4 5นะครับ อันนี้เลข9ก็ออก98นะครับพิจารณากันเองนะครับต่อไปเด่นล่างนะครับ มาต่อกับเด่นพันร้อยหรือเด่นล่างนะครับเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ให้เลือก4ตัวขวามือนะครับ0 1 4 6นะครับดูอดีตด้านบนเป็นตัวอย่างนะครับเลขสีแดงเลข5นะครับมันออก4 5นะครับเลข5เข้าหลักร้อยนะครับ พิจารณากันเองนะครับต่อไปแต้มรวม2ตัวล่าง มาต่อกับแต้มรวมพันร้อยหรือแต้มรวมล่างนะครับรวม2ตัวล่าง แต้มเด่นแต้มชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับให้เลือกซ้ายมือ7ตัว7 1 3 0 6 8 2นะครับ ดูอดีตเลขสีแดงด้านบนนะครับดูเป็นตัวอย่างนะครับนี่เลข9อยู่ซ้ายมือนะครับ ดูเลขที่ออกซ้ายมือ4 5นะครับ4บวก5ก็ได้9นะครับอันนี้คือแต้มรวม2ตัวล่างนะครับ ต่อไปสรุป2ตัวล่างนะครับ มาต่อกับสรุป2ตัวล่างนะครับลาวพัฒนางวดประจำวันที่19พฤศจิกา68นะครับ2ตัวล่าง เลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับ รวมทั้งหมด18ชุดนะครับได้แก่00 01 03 06 08 30 43 46 48 49 51 56 60 61 65 66 80 91นะครับก็ให้เป็นแนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะครับผิดถูกว่าไปตามสูตรเนาะก็ เลือกเองเด้อชอบตัวไหนก็เลือกเองนะครับ หรือจับชุดเองจากเลขเด่นนะครับ ท้ายนี้ก็ได้แต่หวังว่าขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมั่งมีเงินทองนะครับขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆหรือ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งด้วยนะครับเวลาผมลงคลิประบบก็จะแจ้งเตือนคุณก็กดเข้าไปดูนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ